นี่ไงลอกอย่างนี้ หนึ่งสองสามนี้
ใช่เหรอ
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ทีซี
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากิน Butter Toast ที่เขากำลังคิดกันนะครับ
ไอทีซีเปิดดูข้างในดิมันเป็นไง ก่อนที่เราจะเอาไปเวฟใช่ปะอ่านดิ
ข้อแนะนำในการทานนำขนมปังแกะออกจากถุงอุ่มน้ำไมโครเวฟอุณหภูมิ หกร้อย วัตต์ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที ขนมปังจะนุ่มและลอกเป็นแผ่นได้
ไหนอันนี้ใช่ไหม เขามีคำมาให้ใช่ปะ
วัด
ไหนเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือ Butter Toast ที่มันจะลอกเป็นแผ่นได้ใช่ปะเขาบอกว่าทีซีต้องแกะออกจากถุงแล้วก็เอาไปเวฟ อ่ะเดี๋ยวทีซีแกะจากถุงแล้วก็เอาไปเวฟก่อนครับ
ทำไมไม่เยอะเจอ แล้วแกะให้เขาแกะไม่ได้
ค่ะ กล่องเป็นอย่างนี้
อันนี้เราก็เอาไปเวฟเลยครับ สี่สิบ วินาที
ไหนทีซีลองลอกสิอ่ะ แม่ถือให้อ่ะ ลอกสิ
ร้อน
มันลอกได้เหมือนที่เขาลอกกันไหม
หาที่ลอกอยู่ ลอกได้ มันลอกได้ ลอกอีกเหรอเนี่ย
อ่ะกินสิ อันนี้เธอลอกแต่เปลือกลอกเป็นชั้นๆดิ อร่อยปะ
อืม
อ่ะลอกลอกอีกชั้นหนึ่ง
ลอกอะไรที่มันขอแล้ว
เออ นั่นแหละ ไม่ใช่สิลอกมันไม่เป็นนะ
นี่
ไม่ใช่ลูกลอกจากขอบครับ
นี่ขอ
ไม่ใช่ครับ ถือดิ แม่ลอกให้ <coughs> ต้องดูชั้นขนมปัง อ๋อ มันติดกัน
กินมั่ง
เดี๋ยวแม่จับเอง ถือไว้ ถือไว้ดิ อ่ะ ชั้นแรกมันติดกันนะ ลองชั้นที่สองสิ รู้ว่าเราเวฟน้อยเกินไปไหมอะ
มา
พอดีแล้วเหรอ
พี่เล็กอย่างนี้อร่อย
ว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
มันยังต้องให้ร้อนกว่านี้ปะ
ไม่
พอดีแล้วเหรอ
มันเกินเลยนะ
นี่ไงลอกอย่างนี้ หนึ่ง สอง สามนี้
ใช่เหรอ
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ทีซี มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวแม่ลอกให้ดู ฟืบ นี่มันร้อนจาก มันร้อนจาก จากตรงกลาง นี่ โอ้โห สวยงามมาก นี่ไง
อร่อย
ฟืบ เดี๋ยวมันติด ติดนิด นิด นิดนึง ติดนิดนึง นี่ ได้แล้ว นี่ นี่ Butter Toast
อร่อย
แบบที่เขากำลังฮิตกันใช่ไหม รสชาติเหรอ เค็มๆมันๆนิดหน่อย หอมเนย ใช่ไหม โดยรวม อร่อย เดี๋ยวกินเยอะไอ้ซีเดี๋ยวอ้วน